โยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Warzone Mobile ทุกท่านเลยนะครับผมผมก็มาเกมนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ก็จัด skin ไปแล้วล่ะครับ จัดที่ไหนไม่ต้องสืบเลยครับ ซี โก ที เอช นั่นเองครับผม
แซด โก ที เอช เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด แซด โก ที เอช เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ แซด โก ที เอช ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตีสองตีสามตีสี่มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะเพราะว่า
มองหาร้านเติม Battle Pass กันอยู่หรือเปล่าเอ่ย ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช เลยครับผม มีแพ็คให้เลือกหลากหลายนะครับ ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว อย่าลืมไปอุดหนุน ซี โก ที เอช กันเยอะๆนะครับ ไป ไปรับชมคลิปกันดีกว่า วันนี้ก็จะมาสอนพวก setting การตั้งค่า ให้เล่นลื่นมองเห็นคนง่ายนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย อ่ะด้วยความที่ setting เนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับใน Warzone ผมก็งมอยู่นานเหมือนกัน เนี่ยพวกการปรับแต่งอันนี้ก็จะมี preset นะครับ ก็คือมุมขวาจอนั่นเอง preset จะเป็นพวกหลายๆอย่างเนี่ยแบบโปรอะไรอย่างเงี้ยยอดนิยมเสริมแกร่งก็อันนี้ไม่ได้เจาะลึกนะ แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกไอ้พวกเหนี่ยวไกเนี่ย เราอารมณ์คล้ายๆแบบกดยิงด้วยตัวเองดีกว่า ไม่ต้องอัตโนมัติ อันนี้ก็ระบบ auto ก็กำหนดเองนะครับ อืม นี่กำหนดเองก็คือ การเก็บอาวุธในเกมนี้ผมบอกเลยว่าแม่งเก็บยากสุดๆไปเลย ให้มันเก็บอัตโนมัติดีกว่า แต่ว่าเก็บปืนพกเริ่มต้นเนี่ยเราปิดไปเลย ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ ติดตั้งอาวุธอัตโนมัติก็เปิดไว้ครับ ส่วนอันนี้หลายๆคนมันจะเป็นคล้ายๆอะไรนะ ค่าเริ่มต้นปะเราให้เปิดตามคลาสนะครับ ตามคลาสก็คือ สมมุติว่ามันมีปืนอยู่ประมาณสามกระบอกถูกไหม มันจะมี เอส เอ็ม จี มี snipe แล้วก็มีไรเฟิลจู่โจมถูกไหม อ่า ทีเนี้ยตามคลาสก็คือลำดับความสำคัญนะครับ สมมุติเราไปเจอปืนพร้อมๆกันสามกระบอกเนี่ย มันจะเริ่มเก็บตามลำดับก็คือหนึ่ง สอง สาม สมมุติเราตั้งไรเฟิลจู่โจมไว้เนี่ย อ่า มันจะเริ่มเก็บไรเฟิลจู่โจมก่อน เห็นปะแต่ถ้าเราชอบเล่น เอส เอ็ม จี เป็นอันดับแรกเราก็แค่เปลี่ยนให้มันเป็น เอส เอ็ม จี ซะ เห็นปะมันก็จะเก็บ เอส เอ็ม จี เป็นอันดับแรกนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตัวช่วยการหันทิศทางตามความเสียหายก็เหมือนอารมณ์เราโดนยิงปุ๊บ อ่า เป้ามันจะล็อกง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ย มันจะหันแบบไปทางที่เราโดนอะ แต่ผมใช้แล้วมัน มันเหวออะ แบบผมยิงตัวหน้าอยู่ใช่ไหม อยู่ๆแม่งกดเปิดอะ ตัวหลังมายิงแม่งหันไปข้างหลังเฉยเว้ย ผมก็เลยปิดดีกว่า เก็บสมบัติอัตโนมัติก็พวกไอ้พวกของใช้อะไรพวกเนี้ย พวก ยู เอ วี พวกเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดไว้นะครับ อ่า ปีนอัตโนมัติ อันนี้ผมเปิดนะ แต่ว่าปีนข้ามอัตโนมัติทุกทิศทางเนี่ยผมปิด เพราะว่าบางทีอ่ะ เราแบบยิงยิงอยู่ใช่ไหม แล้วแบบเราไปข้างไอ้ปุ่มเราไปแบบคล้ายๆอะไรนะ เราไปฝั่งซ้ายใช่ป่ะ เออ เราไปฝั่งซ้ายโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วแม่งก็ปีนไปฝั่งซ้ายเลย แม่งแล้วผมก็ยิงมันไม่ตาย โดนมันยิงตาย ผมก็เลยปิด อืม อันนี้ก็ความไวในการปีนอัตโนมัติแล้วแต่คนเลยนะครับ แต่ผมตั้งไว้สูง ร่มชูชีพก็เดี๋ยวกางเองดีกว่า น่าจะตอบโจทย์กว่า อ่า บันไดเปิดครับ ย่ออัตโนมัติ อันนี้ อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ไม่จำเป็น แล้วมันก็ โมเมนต์มันแปลกๆด้วยก็เลยปิด ตัวช่วยการหันมุมก็คือ เหมือนอารมณ์แบบเราวิ่งไปใช่ไหม แล้วมันจะมีมุมซ้ายอ่ะ อ่า คิด คิดภาพนะ มันจะเป็นมุมซ้ายปะ เป็นตัว L อ่ะ เราวิ่งมาปุ๊บ ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันจะหันให้เราทันทีเลยเว้ย เออ อันนี้ก็ movement เราอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง ผมก็เลยไม่เอา สวมใส่เกราะอัตโนมัติเหรอ อันนี้ผมปิดนะครับ ไม่ใส่ เอ๊ะ หรือเปิดดีวะ อืม อันนี้ผมปิดไว้นะครับ ไม่จำเป็นแบบเวลาแบบเราวิ่ง อันนี้มันเหมือนอารมณ์ประมาณเรายิงศัตรูได้ของศัตรูหล่นใช่ไหม เราวิ่งไปปุ๊บ ไปเจอเกาะศัตรูอย่างเงี้ย เออ ปุ๊บ เราเก็บมาปุ๊บมันใส่ให้เองเลยอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เราจะวิ่งหนีอ่ะ เออ มันก็เสีย timing ไปเล็กน้อยนะครับ ลักษณะจอยสติ๊กจำลองนะครับ ผมเอาวิ่งเร็วเสมอนะ ไม่จะไม่เอาแบบค่อยๆย่องหรืออะไรทักอย่าง เพราะว่าผมน่าจะเล่นไวพอสมควร วิ่งเร็วไปเป็นยืนก็อารมณ์ประมาณว่าสมมุติเรานั่งใช่ไหม เรานั่งอยู่อ่ะ เราถ้าเราไม่ไม่ติ๊กอันเนี้ย เราต้องกดนั่งอีกทีนึงครับ เพื่อที่จะให้มันวิ่งได้ เออ เพราะฉะนั้นเราเปิดไว้ดีกว่า พอเวลานั่งปุ๊บเรากดวิ่งมันก็ไปเลยอย่างเงี้ย อืม โหมดหมุนกล้องนะครับ ผมเอาเป็นคงที่แล้วกัน เพราะว่าบางทีมันเพี้ยนนะครับ มันเพี้ยน ผมอันนี้ไปลองมากับตัวละ ถ้าแบบเร่งความเร็วมันจะแบบ มันจะไม่ มันจะไม่พอดีอ่ะ เดี๋ยวเร็ว เดี๋ยวช้าไปอย่างเงี้ยมันเพี้ยนนะครับ ก็เลยคงที่ดีกว่า ปุ่มเล็งผ่านศูนย์โดยใช้ เอ่อ หมุนกล้องได้ใช่ไหม ปุ่มเล็งผ่านศูนย์หมุนกล้องก็เหมือนอารมณ์แบบเรากดเล็งใช่ไหม เรากดเล็งแล้วเราสามารถแบบโยกซ้ายโยกขวาให้แบบมันไปตามมันนั้นได้ แล้วแต่ความถนัดแต่ผมปิดดีกว่า เพราะว่าผมชอบแบบกดเล็งแล้วไม่ชอบเลื่อนนะครับ ปุ่มยิงใช้หมุนกล้องได้ ยิงใช้หมุนกล้องได้ก็อารมณ์ประมาณก็เหมือนปกติเลย เรากดยิงไปปุ๊บมันก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกติ อันนี้ผมก็เปิดไว้นะครับ ขว้างกลับ อ่า โหมดขว้างกลับนะครับ ใช้หมุนกล้องได้ก็คือคล้ายๆอารมณ์โหมดปามีด อ่า ประมาณนั้นผมก็จะปิดไว้นะครับ ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ การเคลื่อนที่เพื่อออกจากที่ตั้งก็คือเหมือนอารมณ์เป็น cover มันจะมีปุ่ม cover อยู่ ใช่ไหม อ่า ปึ๊บ ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิดนะ ถ้าเราเปิดไว้แล้วทีเนี้ย จะบอกยังไงดีวะ ถ้าเราไม่เปิดอ่ะ ใช่ปะ มันจะไม่ออกเว้ย มันจะต้องกดเอง อ่า แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ เรากดวิ่งปุ๊บ มันไปเลยอย่างเงี้ย มันจะ smooth กว่า ผมมองว่าดีกว่า เหนี่ยวไกก็ผมยิงด้วยตัวเองดีกว่า ไม่เอาอัตโนมัติหรอก ยิงอัตโนมัติไปที่วัตถุ ไอ้พวกรถพวกอะไรอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวลองเปิดเห็นปะ อ่า อันนี้ผมก็จะปิดผมว่ายิงเองดีกว่าไม่ต้องเอาหรอกอัตโนมัติอะปิดไปให้หมดเลย แล้วขณะการยิงทีละนัดก็จำพวกลูกซองนะครับลูกซองหรือว่าสไนมันก็จะมีแบบเคยเห็นกดค้างแล้วมันก็ปล่อยไหม อ่าประมาณนั้นแต่ว่าผมไม่เอาอันนี้ผมเอาแตะดีกว่า เล็งผ่านศูนย์เมื่อยิงก็คืออารมณ์เหมือนเราเหมือนเป็น เอ ดี เอส อะ เรากดยิงปุ๊บอ่ามันจะเข้าสู่ scope ทันทีเลยนะครับอันนี้ผมก็จะปิดไว้เพราะว่าผมเข้าสู่ scope เองดีกว่า เลื่อนปุ่มเล็งผ่านศูนย์แล้วยิงไปที่นิ้วอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่วะ ไม่ปิดแล้วกัน อืมลักษณะการเล็งผ่านสูงผมก็กดค้างนะครับโฟกัสก็ค้างเหมือนกันนะครับ ตีอาวุธระยะประชันชิดผมเปิดไว้นะเผื่อเวลาแบบฉุกเฉินอย่างเงี้ยมันวิ่งมาชนเราก็ตีแม่งเลยตีหัวมันเลย การกระแทก <coughs> เมื่อวิ่งเร็วนะครับก็คือเหมือนอารมณ์เราวิ่งเร็วไปชนประตูปุ๊บเราก็กระแทกไปเลยเราไม่ต้องกดเปิดเองนะครับ บังคับ reload อืมอารมณ์คล้ายๆเหมือน เอ่อจะบอกยังไงเรากด reload ปุ๊บ อ่าถ้าเรากดวิ่งเร็วปุ๊บมันก็จะยกเลิกการ reload อัตโนมัติเลยนะครับบังคับใส่เกราะผมก็ไม่เอานะครับสวมใส่แผ่นเกราะทั้งหมดก็อารมณ์ประมาณเรากดครั้งเดียวแล้วเกราะเราแตกสามชาร์จถูกไหมเรากดครั้งเดียวพอปุ๊บมันก็จะใส่ให้เรื่อยๆจนเกราะเราเต็มแต่ถ้าเราอยากใส่แค่ครั้งเดียวเราก็กดปิดนะครับอยากใส่แค่ครั้งเดียวก็กดปิดแล้วเราก็กดใส่เองอยู่งั้นอะไปเรื่อยๆแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะอันนี้ ผมก็เปิดช่วยเล็ง เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อันนี้แล้วแต่ ความถนัดเลยส่วนควบคุมพาหนะนะครับผมใช้เป็นจอยสติ๊กแทนนะครับเดี๋ยว gyro เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงแล้วกัน อืมเส้นรอบตัวนะครับ บี อาร์ เอ็ม พี นะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆเส้นรอบตัวศัตรูนั่นเองจะทำให้เห็นศัตรูง่ายขึ้นก็ มันน่าจะเปิดให้อยู่แล้วแหละอืมส่วนใครยังไม่เปิดก็ไปเปิดซะนะครับ controller มุมมองกับแนวตั้งก็ไม่เปิดแล้วกันนะอืม interface ปุ่มยิงด้านซ้ายใครชอบยิงปุ่มยิงด้านซ้ายก็เปิดนะครับปุ่มยิงด้านซ้ายก็อารมณ์ประมาณว่ากดยิงปุ๊บมันก็จะไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรประมาณนั้นแหละ ยิงขณะ ยิงอัตโนมัติก็ไม่ต้องหรอก แสดงกระสุนอันนี้ผมเอาผสมผสานนะแสดงมันจะแสดงพวกกระสุนที่เหลืออยู่อะไรประมาณเนี้ย การแสดง marker โดนยิงผมก็จะเอาเป็นเปิดนะครับอืมแล้วอันนี้ก็เล็กนะครับ marker โดนยิงก็อารมณ์ประมาณแบบว่าเราโดนยิงตรงไหนมันเหมือนอารมณ์ auto mark ปะเออประมาณนั้นแหละ auto mark ล็อกการวิ่งเร็วอัตโนมัติอ่านี้ผมเอาแสดงตลอดแล้วกันนะ เปลี่ยนท่าทาง รวมกับแยกเอาแยกดีกว่านะเพราะว่าเหมือนอารมณ์ประมาณรวมกับแยกก็คือจะบอกยังไงวะ กดแตะมันจะย่องแต่ว่ากดค้างมันจะหมอบอ่าผมเอาอันนี้ดีกว่าผมเอาแยกดีกว่าเพราะว่าผมชอบจอยสติ๊กอยู่กับที่ ผมไม่เอานะครับเพราะว่า บางทีเรากดไม่ติดไงมันไม่ smooth อืม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วแหละความไวก็ปกติ เดี๋ยวไปดู gyroscope ดีกว่า gyroscope อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันแยกอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ นี่ก็เปิดไปนะครับ แกนย้อนกลับไม่ต้องเปิด มันเหมือนอารมณ์สลับข้างเฉยๆนะครับ gyro ผ่านศูนย์เปิด เคลื่อนที่ก็เปิด เออ gyro เกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะ เคลื่อนที่ก็เปิดได้ เล็งผ่านศูนย์ก็เปิดได้ เออเกมอื่นมันก็ได้นี่หว่า เออแล้วกูพูดทำไมวะ ความไวตามแกนนะครับ เออ นี่ ของเกมนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าเราเปิดอารมณ์คล้ายๆแบบแนวตั้งปะแนวตั้งมันก็จะปรับได้ อ่า ปรับแยกได้ แนวนอนเราก็ปรับแยกได้ สมมุติเราไม่ชอบแนวตั้งแบบเยอะๆอ่ะ เออ ไม่ชอบความไวของแนวตั้งอ่ะ เราก็ปรับเองนะครับ เกมอื่นมันจะเป็นแบบรวมเลย อันนี้แยกได้ อืม ผมมองว่าโอเค ความไวในการเล็งผ่านศูนย์ก็นั่นแหละ ผมเต็มหมดเลย แต่ว่า gyro อันนี้ผมเอาแค่ประมาณสองพอ สองจุดเก้าเก้า แม่งไวจัดอะ gyro เกมเนี้ย อืม ก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าไอ้ส่วนปรับแต่ง เอช ยู ดี อ่ะ มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ เนี่ย อันเนี้ย อ่า สมมุติแผนที่นะ มันจะมีคำว่าตัวแปรเห็นปะ ตัวแปรนะครับ มันจะมีแทบทุกอันเลย ตัวแปรก็จะคือ มันจะเปลี่ยนได้แล้วแต่คนชอบ คือเกมนี้ทำมาดีมาก เห็นปะ มันจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีวงกลม มีให้หมดเลย แล้วแต่คนถนัด ผมถนัดวงกลม ผมก็ใช้อันนี้นะครับ นี่ ตัวยิงก็มีนะครับ ตัวแปร เห็นปะ มีหมดเลย ยิงกึ่งอัตโนมัติด้วยตนเอง กึ่งก็คือ อารมณ์ประมาณแบบว่า เรากดยิงไปใช่ไหม ถ้าเรากดค้างอ่ะ มันก็จะยิงต่อเนื่องให้เราเลย แต่ถ้าเราปิดไว้อ่ะ เราต้องมาเคาะเอง เข้าใจปะ เราจะกดค้างไม่ได้ อืม อันนี้คือดีสุดๆอ่ะ เห็นปะ มีแบบตัวให้เล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่เห็นปะ เข้าแล้วออกศูนย์เนี่ย double tap อะไรเงี้ย แม่งมียันสไลด์อ่ะ แกคิดดูดิ เนี่ยดูดิ ทำโคตรดีอ่ะ เนี่ยเห็นปะ มีหมดเลย นี่มีปุ่มแยกด้วยเห็นปะ คือแม่งดีสุดๆอ่ะ ผมมองว่าแม่งโอเคเว้ย โอเคแบบโอเคเลยอ่ะ อ่ะ setting ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ยังไม่ปิดคลิปแล้วกันผมลืม ผมลืม โทษ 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 กราฟิกนะครับ กราฟิกในเกมนี้ปรับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมยังดูเป็นดินน้ำมันอยู่เลยนะ ผมก็จะปรับเป็นสูงนะครับ อืม แล้วส่วนนะครับ แบตเตอรี่ ถ้าเราเลือกที่จะถนอมแบต อ่า เราก็เลือกแบตนะครับ ถ้าเราเอา frame rate เยอะๆ เราก็ใส่ frame rate เยอะเอานะครับ อ่า อันนี้ผมกดเปิดนะครับ อันเนี้ย อืม ความละเอียดมันจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน เอฟ พี เอส นะครับ เอาแบบไม่มีขีดจำกัดไปเลยนะครับ Full เอฟ พี เอส ไปเลยนะครับ และส่วนขอบเขตการมองเห็น เอฟ โอ วี ก็อารมณ์คล้ายๆมุมมือ อ่า บอกงี้ดีกว่า มุมมือ ถ้าเราปรับปุ๊บ มันก็จะไม่เห็นมุมมือถูกปะ เออ มันก็จะเหมือนแบบเห็นแค่ปืนอะไม่เห็นมุมมืออะ get ออก get ปะ get ปะ get อยู่เนาะ อ่า แล้วถ้าเราปรับไปเต็มปุ๊บ มันก็จะเห็นมุมมุมมือ แล้วก็จะเห็นภาพแบบได้ไกลขึ้น ผมว่าปรับ เก้าสิบ ดีกว่ามองเห็นศัตรูง่าย ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู gameplay เล็กๆน้อยๆสักนิดดีกว่านะครับผม น่าจะ มันนะครับ แต่ว่าถ้าใคร lag นะครับ แนะนำไปเล่น map ใหญ่นะครับ เพราะว่า map เล็กเนี่ย เวลาเจอคนเยอะๆเนี่ย มันกระตุกมากๆเลยครับ ผมก็เป็นนะครับ เป็นบางช่วงก็รอเกมมันอัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับ เกมเพิ่งเปิดใหม่ อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะครับเพื่อนๆ ลงไหนดีกว่า แกบอกมาดิ
ตรงไหนก็ได้
ตึกใหญ่ปะล่ะ
ไปดิไปกลางอ่ะ เหี้ยกูลงข้างบนไม่มีปืน
ข้างบนไม่มีปืนอ่ะ มีข้างล่าง เสียงใคร เอ้า เหี้ยกูยังว่าอยู่เสียงใคร
มาดิกูได้ เอ อาร์ ห้าเจ็ดละ
เหี้ย เอ เค โคตรแรงอะตะกี้ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เข้า cover
เฮ้ย กูไม่น่าไปเล่นกับมันเลย
ทำไมวะ โดนอะไร
ตาย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหตาย
นี่น่าสนใจว่ะ โอ้ยเหี้ยหกสิบนัดด้วย
อาแบงค์ในโลกตึกใหญ่อะเฮ้ย
ครับก็นี่ไงก็อยู่ตึกใหญ่นี่ไง
ไปด้วย โอ้
โอ้ยเหี้ย
อย่าลง
เอา นั่นแหละแกอยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมจัดการเอง
เออเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
ผมอยู่แถวนี้แหละ
เหี้ย
เฮ้ยหนีดิไอ้เหี้ย สวยน้อง เฮ้ย
จะเอาไปอีเฮ้ยเฮ้ย
ด้วย โอ้ยเหี้ย อาร์ พี จี ไอ้สัตว์เพียงว่ามันเลงกูนะเจ๊ บ้านร้อยศพอะแต่กิมบ้านเนี่ยแม่งคนแม่งโคตรเยอะ
ดูเยี่ยหมากัน
แม่งเกาะไม่มีเลยวะ
ตกใจหมดไอ้เหี้ยใครเนี่ย
เน็ตมืดก็เข้า อะไรวะ
น้อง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 
ไปไหนหนุ่ม
โอ้ แรง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดิ
มาเร็ว พี่มาเร็ว
ใครล้ากูนักหนาวะมึงล้ากูเหรอไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยยิงโคตรนาน
ดู
โอ้โหเต็มเลย มันอยู่บนตึกกันหมดตะกิม เย้โยแบนล่อไปสิบสองคิวอ่ะโหดจังวะ
เออ ไม่ธรรมดา
เอ อาร์ ห้าเจ็ดด้วยว่ะของเท
เออ่ปืนเขาปืนเขาปืนเขายกให้เขาคนเนี้ย
อืมของเขาเลยใช่ปะ
อืม ตรงรุ่น
เช็ดทำไม
โอ้โหกูตาย ได้ข่าวตะกิมติ่มเหรอครับ
ขอปืนหน่อย
ติ่มอะไรวะ
ขอปืนหน่อย ไอ้เหี้ยกูเหลือแค่สามสิบลูกเนี่ย
ผมไม่ได้ติ่มผมวิ่งใส่หมดนะเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้แล้วครับอารีนา
อยู่ไหนวะ
เอากูออกมาแล้วนี่หว่า เราจบกันแล้วอารีนา
เขาคืออะไรกัน สวย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จัดไป สิบสาม คิวเนี่ย ถือว่าดุเดือดเผ็ดมันมาก ๆ เลยครับสำหรับ Warzone ยิงมันมือสุด ๆ ไปเลย อย่าลืมไปโหลดกันเล่นเยอะ ๆ นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย